สั่งตัวเดียวมันจะไปพออะไรล่ะคะ ก็เอาสองตัวไปเลยค่ะ ลูกค้าพูดแบบนี้มานะคะ SK ก็อิ่มอกอิ่มใจค่ะ นี่นะคะเป็นเคาน์เตอร์นะคะทุกคน ตัวนี้นะคะมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เมตรนะคะ และตัวนี้นะคะเล็กลงมาหน่อยมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ ความลึกเท่ากันเลยนะคะ แปดสิบ เซนติเมตร ตัวนี้คือแบบสวยมากๆเลยค่ะ ทันสมัยแล้วก็ไฮโซสุดๆเลยนะคะ ไฮโซจากดวงไฟเอ่ยไรเอ่ยคือสวยเลิศจริงๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเคาน์เตอร์งานไม้นะคะ ระบบไฟเราจัดเต็มให้ลูกค้าแล้วนะคะ พร้อมใช้งานสุดๆเลยค่ะ สามารถเปิดตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนก็จึ้งมากๆ เพราะว่าเราติดดวงไฟไปให้แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสั่งพร้อมกันสองตัวเลยค่ะ เพราะบอกว่าตัวเดียวไม่พอนะคะ SK ก็รีบจัดทำให้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ด้านหลังสามารถใส่ของได้ด้วยนะคะ มีกลอนล็อกแบบนี้ทั้งสองตัวเลยนะคะ จะเล็กหรือจะใหญ่นะคะ SK ก็ใส่ใจทุกรายละเอียดทุกตัวอยู่แล้วนะคะ ใส่ของได้เยอะจุกๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะ ใครที่สนใจอยากได้นะคะ รีบติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ที่แฟนเพจ SK โรงงานผลิตซุ้มกาแฟและเคาน์เตอร์ขายของนะคะ ขอบอกเลยค่ะว่าใครได้ไปนะคะ ต้องคุ้มค่าคุ้มราคามากๆแน่ๆเลยค่ะที่ชอบความคุ้มค่านะคะ
ใคร
SK แนะนำเลยค่ะมีหน้าร้านปังๆในราคาคุ้มค่าแบบนี้นะคะ
อยาก
รีบทักมาที่ SK เลยนะคะ